7 แอพฟรีสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะทำให้ชีวิตดีดี Google Maps ขับรถไม่หลงทางแน่ๆ ถ้ามีแอปนี้ Skyscanner
Oh my God.
ค้นหาโปรโมชั่นตั๋วเครื่องบิน โรงแรม ราคาถูกถูก พร้อมรายละเอียดครบถ้วน Evernote สมุดโน้ตบันทึกความทรงจำที่สุดแสนประทับใจ ในรูปแบบของตัวหนังสือ ภาพ เสียง และวิดีโอ Dropbox ไม่ต้องกลัวเมมเต็ม รูปหาย เพียงแค่เราโยนทุกอย่างไปเก็บไว้ในนี้ สามารถเข้าถึงข้อมูลได้ทั้งคอมพิวเตอร์ สมาร์ทโฟน แท็บเล็ต SCANNABLE สำหรับ iOS CamScanner สำหรับ Android สแกนเอกสารสำคัญ ใบเสร็จต่างๆ เก็บเอาไว้แบบความคมชัดสูง ป้องกันปัญหาดราม่าในอนาคต Google Translate หมดปัญหาเวลาคุยกับคนต่างชาติไม่รู้เรื่อง
Hungern.
Snapseed แต่งภาพสวยๆ ได้ภายในพริบตา เสกสรร ปั้น YouTube